สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็วันนี้จะมา แนะนำ Pocket Wi-Fi รุ่นนี้กันนะครับ เป็น Pocket Wi-Fi ที่รองรับระบบ 4G นะครับ ก็ ก่อนอื่นต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะ สินค้าตัวนี้นะครับ มันมีออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ทำรีวิวไว้นะ ผมทำไว้แต่พวกตัว 4G ที่เป็น stick นะฮะ ที่แบบใส่แบตไม่ได้นะ แล้วก็ คลิปนี้จะถือโอกาสรวบรวมนะครับ แล้วก็ตอบคำถามเบื้องต้นที่ผมพบเจอ ใน channel นะฮะ ในคอมเมนต์ต่างๆอะไรนะครับ มารวมไว้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีหลายๆคำถามนะครับ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ บอกไว้เลยว่าน่าจะยาวแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายการใช้โดยละเอียดเลย แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมนะ เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ย ถามคำถามเข้ามาก็ดูไม่ทราบเลยนะครับ ว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะได้แนะนำทีเดียวเลยเนอะในคลิปนี้ โอเค ก็มาเริ่มที่ตัวนี้กันก่อน เดี๋ยวผมจะไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะฮะ ให้คลิปไม่ยาวเนาะ ก็ตัวนี้เป็น Pocket Wi-Fi นะครับ เป็นระบบ 4G LTE นั่นเองนะครับ แบบนี้นะครับ รหัสคือ M1 นะครับ M1OY นะครับ ก็เป็นแพ็กเกจแบบนี้นะครับ โอเค ตัวแพ็กเกจเป็นแบบนี้นะ แล้วก็อุปกรณ์ที่มีในกล่องอันนี้คือผมแกะออกมาแล้วจะมีเท่านี้นะครับ ก็มีตัวมันนะครับ มีแบตเตอรี่แบบนี้1ก้อนนะฮะ อันนี้เป็นฝาหลังนะครับ ผมแกะออกมาแล้วนะครับ เพื่อให้เช็คนะ แล้วก็มีคู่มือ มีสายชาร์จแบบ micro USB 1 เส้น ทีนี้ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมเลยนะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานไอตัว 4G LTE เนี่ย ก่อนที่เราจะไปที่ตัวมันนะครับ หลักๆเลยคือเราต้องมีตัว Pocket Wi-Fi ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้หรือแบบ stick ก็ได้นะครับ มันทำงานเหมือนกันนะฮะ หลักๆที่มันจะต่างกันก็คือไอเนี่ยมันมีแบตในตัวนะครับ ไอแบบ stick เนี่ยมันจะต้องเอาไปเสียบกับ อะแดปเตอร์นะครับ หรือว่าแบตสำรองอะไรก็ได้ เพราะตัวมันเนี่ยมันไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะทำให้มันไม่สามารถจะใช้งานได้ด้วยตัวมันเปล่าๆนะฮะ ต้องมีแหล่งพลังงานให้มัน แต่ข้อดีแบบของไอแบบ stick ก็คือมันจะเล็กนะครับ แล้วก็ สามารถเสียบเป็นโมเด็มได้เลยนะครับสำหรับในโน้ตบุ๊กบางรุ่นนะที่มันรองรับนะ ก็จะสามารถใช้งานได้เลย แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นเอาไปใช้กันก็คือเอาไปเสียบกับอะแดปเตอร์เพื่อเป็นตัวกระจาย Wi-Fi นั่นเองนะครับ โอเค สิ่งที่เราต้องมีคือไอตัว 4G LTE นี่นะครับ แล้วก็ต้องมีซิมการ์ด1อันนะครับ ซิมการ์ดที่มันมีอินเทอร์เน็ตมา ซึ่งอันเนี้ยต้องบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับที่เราจะไปซื้อนะครับ เพราะว่าผมเจอคำถามมาหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็จะถามว่ามีแค่ตัวนี้แล้วใช้เน็ตได้ไหมอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องมีซิมการ์ดด้วยนะครับ แล้วก็มีซิมการ์ดที่เติมอินเทอร์เน็ตมาแล้วนะครับ ซึ่งความเร็วเท่าไหร่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่เราซื้อนะครับ ขึ้นอยู่กับตัว provider ที่เราไปสมัครไว้นะว่าแพ็กเกจที่เราซื้อเนี่ยเป็นแพ็กเกจแบบไหนนะครับ มันมีรายสัปดาห์รายเดือนรายปีมีหมดเลยนะครับ แนะนำว่าให้ซื้อซิมที่เอาไว้เล่นเน็ตอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราซิมโทรศัพท์มาใส่ แพ็กเกจที่มันเป็นแพ็กเกจโทรศัพท์เนี่ยเนื่องจากตัวนี้มันไม่ใช่โทรศัพท์นะครับเราใส่ไปมันก็จะไปเปลืองค่าแพ็กเกจ เปล่าๆนะฮะก็แนะนำว่าใช้แบบนี้ก็ซื้อซิมที่เป็นซิมเน็ตอย่างเดียวไปเลยเขาก็มีขายกันหลายเครือข่ายหลายระบบหลายราคาเลยนะครับก็ลองเลือกหากันดูนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นอันชัดเจนนะมีเฉพาะตัวนี้เปล่าๆเล่นเน็ตไม่ได้นะครับอย่าลืมนะผมเจอในคอมเมนต์หลายอันนะครับผมก็เพิ่งรู้ว่าหลายๆท่านไม่ทราบนะก็ต้องขออภัยด้วยเพราะในคลิปไม่ได้แจ้งไว้นะครับคลิปก่อนหน้าก็ บอกไว้ในคลิปนี้เลยแล้วกันสำหรับท่านที่บังเอิญเปิดคลิปนั้นอาจจะมาเจอคลิปนี้นะฮะก็ประมาณนี้เราต้องมีตัวนี้นะครับอย่าลืมแล้วก็มีซิมการ์ดเพื่อต้องเติมอินเทอร์เน็ตมาแล้วด้วยนะซิมการ์ดก็แล้วแต่เราเลือกซื้อนะครับว่าเราจะใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วเท่าไหร่รายปีรายเดือนรายอะไรก็ว่ากันไปนะครับโอเคทีนี้มาต่อกัน ก็อุปกรณ์นะครับเรามาดูตัวนี้กันก่อนตัวมันนะครับตัวนี้หลักการทำงานมันก็คือเป็นตัวกระจาย Wi-Fi แหละโดยที่เราจะเอาซิมการ์ดใส่เข้าไปตรงนี้นะครับแล้วตัวนี้ก็จะทำหน้าที่กระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตออกมาจากตัวซิมการ์ดตามแพ็กเกจที่เราสมัครไว้นะครับรวมถึงเดี๋ยวการตั้งค่าเลยจะอธิบายให้ฟังทีเดียวนะครับก็ตัวนี้ก็มีประมาณนี้ทั้งตัวไม่มีอะไรนะครับมีปุ่มอยู่ปุ่มเดียวนะครับเป็นปุ่มเปิดปิดนะแล้วก็ตรงนี้เป็นตัวบอกแบตเตอรี่นะครับตรงนี้ก็เป็นสัญญาณ Wi-Fi ตรงนี้เป็นสัญญาณโทรศัพท์นะครับโดยที่ ตัวนี้ก็จะเป็นสัญญาณที่เราเชื่อมต่อกับตัวมันนะครับตัวนี้ก็เป็นสัญญาณของซิมโทรศัพท์กับตัวนี้กับตัวเครื่องนี้นะฮะก็คือเป็น มันจะบอกระดับสัญญาณนะครับความแรงของสัญญาณว่าตัวนี้ สามารถรับสัญญาณของตัว cellular ได้แรงขนาดไหนนั่นเองนะครับด้านหลังก็จะเป็น จะมี serial แล้วก็มีพวก ไอ้ password ต่างๆนะฮะของตัวมันเวลาเราจะเข้าไปเชื่อมต่อนะครับสามารถเปลี่ยนได้แต่ว่าถ้าทั่วๆไปก็ไม่แนะนำให้เปลี่ยนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเวลาเราจำไม่ได้แล้วมันจะยุ่งยากแล้วก็รุ่นเนี้ยโทษทีนะรุ่นเนี้ยมัน reset ได้ด้วยนะครับในกรณีที่เราไปเปลี่ยน password มั่วซั่วหรือตัวมันแล้วเราจำไม่ได้หรืออะไรเงี้ยนะครับเราสามารถจิ้มตรงนี้นะครับเพื่อทำการ reset ให้มันกลับมาเป็นค่าโรงงานได้นะครับนั่นเอง โอเคแบตเตอรี่ที่ให้มานะก็เป็นแบตเตอรี่น่าจะเป็นแบตเตอรี่ทั่วๆไปที่หาซื้อได้ในกรณีที่มันเสื่อมนะครับตามร้านขายแบตเตอรี่น่าจะมีนะมันคล้ายๆพวกโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตรุ่นเก่านะฮะก็ความจุนะครับคือ 2,100 มิลลิแอมนะครับเป็น voltage 3.8 โวลต์นะครับเป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมโพลิเมอร์นั่นเองในส่วนแบตเตอรี่ก็เป็นแบบนี้สายชาร์จก็เสียบชาร์จตรงนี้นะครับเป็น ช่องชาร์จแบบไมโคร USB นั่นเองนะฮะก็คือเราแบตใส่ไว้ปกติเวลาเราเดินทางก็พกแค่นี้แล้วก็เสียบสายชาร์จตรงนี้นะครับอันนี้เป็นฝาหลังของมันผมแกะออกมาแล้วนะครับเพราะมันแกะยากเหมือนกันนะครับก็เลยยังไม่ได้ประกอบกลับเข้าไปให้ดูก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นฝาปิดเฉยๆโอเคแล้วก็มีคู่มือมาอีก1อันนั่นเองนะครับโดยหลักๆเนี่ยมันมีอุปกรณ์เท่านี้ทีนี้เรามาเริ่มวิธีการใช้งานกันเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของคลิปนี้มากนะฮะ อันดับแรกนะครับหลังจากที่เราได้ซิมมาแล้วนะครับเราต้องมีซิมการ์ดนะครับตัวนี้เขาจะใช้ซิมการ์ดเป็นไซส์ใหญ่นะครับให้สังเกตที่ช่องตรงนี้เห็นไหมฮะคือหลายๆท่านนะครับเวลาซื้อซิมมาเนี่ยบางทีมันจะได้มาถ้าสมมติว่าเรามีมาแค่นี้นะครับมันใส่ไม่ได้นะครับถ้าใส่ได้เราก็ต้องไปเล็งให้มันตรงซึ่งมันเล็งยากนะครับมันมีโอกาสเคลื่อนไปมาเห็นไหมครับว่าขนาดมันไม่ใช่ขนาดของมัน คือพยายามจะฝืนใส่เข้าไปแบบนี้นะครับมันก็ได้แหละแต่ว่า อย่างเงี้ยนะครับใส่วางไว้อย่างเงี้ยก็ได้ แต่ว่าบางทีมันเลื่อนไปเลื่อนมาสัญญาณมันจะหลุดนะครับแนะนำว่าหาถาดซิมมาด้วยซึ่งส่วนใหญ่เวลาเราซื้อซิมมา ในแพ็คมันก็จะให้ถาดแบบนี้เรามาอยู่แล้วแต่นี้ผมเก่าไปนิดนึงนะฮะมันลองมาบ่อยก็แตกหักแต่ว่าก็สามารถใช้งานได้อยู่นะครับก็ต้องใช้แบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามนะที่ผมเจอมาในคอมเมนต์นะครับว่าใส่ซิมแบบนี้ได้ไหมคือจะบอกว่าถ้าจะฝืนใส่ให้ได้ก็ได้นะครับแต่ว่ามันมีโอกาสที่ มันจะเคลื่อนหลุดออกจากตำแหน่งแล้วมันก็จะรับสัญญาณไม่ได้นั่นเองนะฮะก็ส่วนใหญ่ถาดซิมเขาให้มาอยู่แล้วแต่ถ้าทำหายก็ไปซื้อเอานะครับประมาณ 10-20 บาทราวๆนี้นะครับจะดีกว่า นะฮะ โอเคทีนี้เรามาเริ่ม ขั้นตอนใช้งานกันเลยมาสู่หมวดใช้งานเลยแล้วฮะ อันดับแรกนะครับตัวนี้นะก็เหมือนเคยนะ แนะนำว่าให้ เสียบแบตเตอรี่เข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็เอาไปชาร์จแบตก่อนอ้อลืมบอกนะครับ ตอนเราซื้อมาหลายๆท่านอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับเดี๋ยวผมขอนิดนึงนะอันนี้คือพูดไปตามที่เจอเลย ตอนเราซื้อเครื่องนี้มาใหม่ๆนะครับมันจะมีสติ๊กเกอร์มาแปะมาอยู่อย่างนี้ นี่เห็นไหมฮะตรงนี้นะให้สังเกตนะมันมีสติ๊กเกอร์แบบนี้นะครับดูที่แบตเราก่อนเลยนะครับหลายๆท่านซื้อมาแกะแบตออกมาจากถุงเขาจะใส่ซองมาแบบนี้นะ พอแกะเสร็จปุ๊บนะครับก็ใส่เข้าไปเลยนะครับมันเปิดไม่ติดนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นสติ๊กเกอร์ที่คั่นขั้วแบตไว้นะครับเป็น insulation นะเพื่อ เป็นการบอกว่ามันเป็นแบตเตอรี่ของใหม่นั่นแหละนะฮะก็เขาคั่นขั้วไว้กันมันช็อตกันอะไรก็แล้วแต่นะฮะก็ถ้าเราท่านี้แล้วเราใส่เข้าไปเลยมันก็จะใช้งานไม่ได้นะครับไม่ต้องแปลกใจถ้าใช้งานได้เนี่ยแปลกกว่าอีกนะครับก็ เขาจะมีสติ๊กเกอร์แบบนี้ก็ซื้อมานะครับซื้อมาปุ๊บให้เราลอกสติ๊กเกอร์อันนี้ออกก่อนนะครับให้สังเกตดีๆนะครับแล้วก็ถ้ามองเห็นก็เช็คขั้วมันนิดนึงนะครับถ้ามันมีคราบสกปรกอะไรก็อาจจะเอาเศษผ้าหรือกระดาษทิชชู่อะไรเช็ดๆเอาหน่อยนะครับบางทีมันมีคราบกาวของตัวสติ๊กเกอร์เมื่อสักครู่ลงไปติดแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีหรอกเพราะว่าไอตัวขั้วมันต่ำลงไปนะครับแต่ว่าก็เช็คดูนิดนึงหลังจากที่เราแกะสติ๊กเกอร์แล้วนะครับให้เราแบตเตอรี่ใส่ด้านมันจะอยู่ตรงนี้สังเกตขั้วแบตมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมขอบอกแบบละเอียดไปเลยนะฮะ ขั้วมันจะอยู่ด้านนี้ก็ให้สังเกตมันอยู่ตรงกันนะครับเราใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับยังไม่ต้องปิดฝาก็ได้เอาไปทำการชาร์จก่อนนะครับชาร์จให้แบตเตอรี่มันมีไฟก่อนเพื่อ เดี๋ยวเวลาเรามาใช้งานเผื่อมันแบตมันไม่มีเดี๋ยวมันก็เปิดไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเสียเวลากันไปก็แนะนำว่าให้เอาไปชาร์จแบตเตอรี่ก่อนท่านี้เลยนะครับสัก 2-3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับชาร์จให้มันเต็มๆไปเลยแล้วค่อยมาลองนะฮะ ก็ประมาณนี้หลังจากที่เราชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วเราแกะแบตออกมานะครับขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการใส่ซิมการ์ดนะครับก็ซิมการ์ดรุ่นใหม่ๆมันจะมาเป็นอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีเป็นแบบ ซิมไซส์ใหญ่นะครับแล้วก็เป็น ไมโครซิมนะครับก็คือไซส์กลางแล้วก็เป็นนาโนซิมคือที่เราใช้กันปัจจุบันโทรศัพท์รุ่นใหม่เข้าใจว่า ไซส์นี้หมดแล้วนะครับวิธีการใส่นะครับเอาแบตเตอรี่มันเนี่ยแหละลองนะครับมันเรียบหน่อยแล้วก็วางลงไปให้มัน อยู่ในระนาบเดียวกันนะครับเดี๋ยวมันจะได้สอดเข้าไปในช่องซิมมันได้แบบนี้นะครับเนี่ยนะครับให้มันอยู่เป็นเรียบๆแบบนี้ แต่ว่านี่ของผมมันแตกหน่อยหนึ่งนะเดี๋ยวจะพยายามใส่ให้นะครับขอเวลาแป๊บหนึ่ง แบบนี้นะครับผมเล็งก่อน อย่างนี้นะฮะ แบบนี้ให้มันอยู่ในตำแหน่งแบบนี้สังเกตนะว่าเห็นไหมครับว่า ด้านบากด้านล่างก็จะอยู่ตรงนี้แบบนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเข้าไปอยู่ในตำแหน่งของมันแบบนี้อันนี้คือถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับแค่นี้เอง นะครับหลังจากนั้นนะครับผมแนะนำว่า ถ้าท่านที่ไม่คิดว่าจะเปลี่ยนรหัส Wi-Fi เลยหรืออะไรนะครับเดี๋ยวตรงนี้มันจะเป็นส่วนที่เราจะต้อง เข้าไปที่โดเมนอะไรต่างๆในการตั้งค่ามันนะก็เอามือถือถ่ายรูปไว้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราใส่แบตไปมันมองไม่เห็นนะครับก็ตรงนี้จะเป็นชื่อ Wi-Fi ที่เดี๋ยวเราเปิดแล้วจะเจอนะครับ Wi-Fi key ก็คือ 123456789 0 ซึ่งอันนี้ก็เป็น default ติดเครื่องมานะครับแนะนำว่าอย่าไปเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าอยากเปลี่ยนก็ได้เพราะว่าเครื่องนี้ผมไม่แนะนำให้เปลี่ยนเลยเพราะเราเปิดเปิดปิดปิดอยู่แล้วส่วนใหญ่เราจะใช้เราก็ค่อยเปิดเราไม่ต้องกลัวใครมาแย่งใช้อยู่แล้วนะฮะเปลี่ยนไปเดี๋ยวขาเข้ามันจำไม่ได้นะครับก็ ถ้า เปลี่ยนก็จดไว้แล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าไม่เปลี่ยนก็ใช้ตามนี้เลย 1 3 4 6 7 8 9 0 ส่วนตรงนี้จะเป็นการเข้าไปที่ IP address นะครับเพื่อเดี๋ยวจะเข้าไปตั้งค่ามันนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก็เอามือถือถ่ายรูปนี้ไว้ก่อนนะครับตรงนี้ก็เป็น username กับ password สำหรับใช้ในการเข้าไปตั้งค่าในส่วนของเว็บ IP นะฮะก็เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเอาส่วนเปิดติดก่อนนะครับ หลังจากที่เราทำอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้วนะครับถ่ายรูปตรงนี้ไว้แล้วนะฮะ ให้เราเอาซิมการ์ดใส่นะครับแบบนี้ แล้วก็ปิดฝาหลังนะครับแต่ผมขอยังไม่ปิดนะเดี๋ยวเวลาดูอันนี้ง่าย ก็เปิดเครื่องไว้ที่เปิดก็คือกดค้างไว้สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเครื่องมันจะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับไฟมันจะกระพริบปุ๊บปุ๊บเนี่ยเป็นอันว่ามันเปิดแล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับรอไปพร้อมกันเลยก็ได้มันจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะเพื่อ บูตตัวมันนะครับแล้วก็จะรับสัญญาณแล้วก็จะปล่อย Wi-Fi ออกมาให้เราใช้นั่นเองนะครับแบบนี้ รอสักครู่หนึ่งนะตอนนี้เครื่องมันกำลังทำงานอยู่สัญญาณมาแล้วนะครับกำลังค้นหาสัญญาณอยู่ นะครับสัญญาณรับได้แล้วเป็นสีเขียวแล้วนะครับ Wi-Fi ก็มีไฟฟ้าๆกระพริบแล้วแปลว่าพร้อมทำงานแล้วเห็นไหมครับว่าอันนี้คือ ปกติสีจะเป็นอย่างนี้นะครับส่วนสีพวกนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามสถานะถ้าเกิดว่าสัญญาณมันไม่แรงมันก็อาจจะเป็นสีเหลืองสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ดูเอานะครับแล้วก็ตรงส่วนแบตเตอรี่ก็เหมือนกันนะครับถ้าเต็มก็สีหนึ่งนะครับถ้าอ่อนก็เป็นจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับจะมีแจ้งไว้ในคู่มือนะตรงส่วนนี้ก็ลองดูกันเอานะครับแต่ว่าอันนี้คือเปิดติดเรียบร้อยแหละทีนี้หลังจากที่ มันเปิดติดแล้วแบบนี้นะครับ ให้เราทำการ เอาอุปกรณ์ที่เราจะเชื่อมต่อขึ้นมานะครับวันนี้ผมมี iPad นะก็เดี๋ยวจะเชื่อมผ่าน iPad ให้ดูขอเร่งความสว่างก่อน นี่นะครับผมจะเข้าไปที่ Setting นะครับไปที่ Wi-Fi นะฮะ โอเคเราจะเจอชื่อมันเมื่อสักครู่ก็คือตัวนี้นะครับ CGMI อุ้ย CGMIFI นะครับ8543 ตัวนี้ก็คือ มันจะเป็นชื่อของตัวมันนะครับซึ่งก็จะตรงกับด้านหลังเครื่องที่เมื่อสักครู่เราอยู่ที่สติ๊กเกอร์ฝาหลังที่ผมบอกให้ถ่ายรูปไว้นะ Password นะครับก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 โอเค ใส่แค่นี้นะครับเรียบร้อยตอนนี้เชื่อมต่อแล้ว นะครับรอมันเชื่อมต่อแป๊บหนึ่ง นะครับเรียบร้อยนะครับมันจะขึ้น no internet แป๊บหนึ่งไม่ต้องซีเรียสนะครับเดี๋ยวมันจะหายไปแล้วก็จะใช้งานได้ปกติ นะฮะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้มันเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนในบางพื้นที่นะ ถ้าเกิดว่าตัวมันรับสัญญาณได้ไม่แรงนะฮะ ตัวอินเทอร์เน็ตมันก็จะไม่แรงตามไปด้วยนะครับ ก็ต้องลอง ย้ายพื้นที่การใช้งานหรือว่าบางทีเครือข่ายที่เราซื้อซิมมาอาจจะไม่ได้ตรงกับ พื้นที่ที่เราอยู่แล้วมันจะแรงนะฮะ ก็ต้องมาเทียบดูกันอีกทีนะครับ โอเค ทีนี้ระหว่างนี้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการใช้งานเท่านี้นะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ คือโดยเบื้องต้นเนี่ย 80% ของลูกค้าที่ผมพบเจอเนี่ยเขาใช้งานแค่นี้เองที่ผมพูดมาเหมือนยากจริงๆง่ายมากเลยครับ คือใส่ซิมเข้าไปเปิดเครื่องก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการไปเปลี่ยนการตั้งค่าอะไรของมันนะฮะ แค่นี้คือถือว่าเสร็จแล้วเราสามารถปิดฝานะครับ แล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ มันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการตั้งค่าตัวมันล่ะ เราจะทำยังไง นะฮะ ก็อันดับแรกนะ สักครู่นะฮะ ถ้าเราจะต้องการตั้งค่าตัวมันนะครับจำ เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้สักครู่หนึ่งนะ ที่มันเป็นตัว IP ของมันนะครับ 192.168.0.1 นะฮะ เดี๋ยวผมขอดูในนี้ก่อน เขาจะเขียนไว้ที่สติ๊กเกอร์ด้านหลังนะ พอดีผมไม่ได้ถ่ายไว้นะ แจ้งให้คนอื่นถ่ายผมเองไม่ได้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอยู่ตรงนี้ นะครับ โอเค เราจะเข้าไปที่ ตัว IP มันเพื่อตั้งค่านะฮะ เมื่อกี้เจออยู่ ผมลองก่อน อันดับแรกนะครับ ให้เราไปที่ เว็บเบราว์เซอร์นะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ แบบนี้นะ จากนั้นนะครับเราจะใส่ นะครับ ก็เป็น ตามที่ผม หาไว้นะฮะ เดี๋ยวนะ ใส่ไปที่ตรงช่อง Search นะฮะ เดี๋ยวใช้ Safari ก็ได้ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ไปที่ช่อง Search นะครับ ก็ 192 นะฮะ จุดต้องเชื่อมต่อกับตัวมันก่อนนะครับ จุด168 นะฮะ จุด0.1 นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเลข IP ของตัวมันนะครับ ตามสติ๊กเกอร์ด้านหลังจากนั้นเรากด go นะครับ มันจะมาที่ตัวมันเห็นไหมครับว่า 4G MiFi นะครับ ตัวนี้จะเป็นส่วนของการตั้งค่าต่างๆของตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับ ตัว Hotspot ตัวนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นส่วนของการ Advanced นะฮะ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่แนะนำอีกครั้งนะครับ การตั้งมั่วนะ ขอนิดนึงนะ ก็ถ้าท่านใดที่ต้องการใช้งานตามที่แค่ที่ผมบอกไม่ต้องยุ่งกับส่วนนี้เลยนะครับ คือเพียงแค่เอาซิมการ์ดใส่เอาแบตเตอรี่ใส่เปิดติดใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ เข้าตามที่ผมแจ้งไว้เลยนะครับ เป็นชื่อของตัวมันแล้วก็ password 1ถึง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 นะฮะ แต่ว่าท่านใดที่ต้องการจะมาตั้งค่าตัวมันนะครับสำหรับท่านที่มีความรู้เบื้องต้นนะแล้วก็ advance นิดนึงซึ่งต้องบอกว่าตัวผมเองผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เกี่ยวกับพวก network เนี่ยแต่ว่าพอทำได้นะครับ ก็ ให้เข้ามาตรงนี้นะครับ ให้เราไปที่เว็บเบราว์เซอร์เรานะครับ อย่าง Safari หรือว่า Google Chrome อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใส่ 192 นะครับ .168.0.1 นะครับ แล้วก็กด enter มันจะมาที่หน้า Setup ของตัวมันนะครับ แล้วก็ใส่ password กับ username นะครับ ก็ admin นะครับเขาใส่รอมาอยู่แล้ว password ก็คือ admin เหมือนกันนะครับเขามีสติกเกอร์บอกไว้ที่หลังกล่องนะครับ เหมือนกัน แล้วผมก็จะล็อกอินเข้าไป เห็นไหมฮะ อันนี้จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับของตัวนี้นะครับ ตัว 4G LTE เนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็จะตั้งค่าได้หลากหลายแหละนะครับ ก็จะมีเปิดมาหน้าแรกจะเป็นหน้า home ดูไว้พร้อมกันนะฮะ นี่เป็นเวอร์ชันใหม่นะ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ ตรงนี้นะครับก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้เห็นไหมครับว่า Network Name เนี่ยชื่อเดิมคือ 4G MiFi 8543 นะครับ ตัวนี้คือตัวที่เราล็อกอินเข้ามานะครับ ถ้ากดตรง Change เนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนชื่อมันได้นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าไม่แนะนำให้ทำนะ เดี๋ยวงงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการดูสถิติการเชื่อมต่อต่างๆ เห็นไหมครับว่า speed เขาจะบอกมาแล้วว่าดาวน์โหลดได้เท่าไหร่ อัปโหลดได้เท่าไหร่ คือมันเชื่อมต่อเราใช้อินเทอร์เน็ตได้แล้ว เดี๋ยวเราไปกดดูที่ speed test กันอีกทีนะครับ ตรงนี้ก็เชื่อมต่อได้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่า Data Limit ได้ว่าจะยังไง ไอ้ตรงนี้ผมไม่รู้เรื่องนะ แต่ว่าสามารถตั้งได้นะครับ ก็เหมือนกับอุปกรณ์ network ทั่ว ๆ ไปนะครับ แล้วก็มาตรง Setting ส่วนที่สำคัญหน่อยนะครับ ก็จะมีการเชื่อมต่อนะครับ ว่าเราจะให้มันเชื่อมต่อไอ้ WAN เนี่ยนะครับ เป็นแบบ auto หรือว่าเป็นแบบเราเลือกเองนะครับ แล้วก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของ Network Setting เนี่ย ก็จะมี Wi-Fi Setting ตรงนี้คือจะเป็นส่วนที่เราใช้เปลี่ยนรหัสนะครับ แล้วก็เปลี่ยน encryption นะครับ ก็คือพวกการเข้ารหัสต่างๆนะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนชื่อตรงนี้อีกทีก็ได้นะครับ เนี่ยเราเปลี่ยนชื่อตรงนี้ก็ได้นะครับมันไม่โฟกัสโทษทีนะ เนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะแท็บบนนี่นะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยน password นะครับ อย่างของเดิมตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น1ถึง0ตรงนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะ เพื่อกันคนอื่นเข้ามาใช้นะครับ แต่ว่าผมว่าปิดเครื่องง่ายกว่านะฮะเครื่องไอ้พวก 4G อะไรพวกนี้เราส่วนมากผมจะไม่แนะนำให้เปลี่ยน password เพราะว่ามันระยะส่งสัญญาณมันไม่ได้ไกลมากอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวใครเข้ามาแย่งเราใช้นะครับ ยกเว้นว่าท่านที่อาจจะต้องแบบเปิดทิ้งไว้เป็นระยะเวลานานๆ อาจจะอยู่หอหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กลัวคนอื่นเข้าใช้เราก็สามารถมาเปลี่ยน password ตรงนี้ได้นะครับ หลังจากเปลี่ยนแล้วเราก็จะต้องกลับไปทำการเชื่อมต่อกับตัว Wi-Fi ตัวนี้ใหม่นะ เพราะว่าที่เราเชื่อมต่ออยู่เดิมมันก็จะถูกเด้งออกโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วเราก็จะต้องกลับไปที่หน้าเลือกอินเทอร์เน็ตนะฮะหน้า Wi-Fi เพื่อเชื่อมต่อกับตัวไอตัว 4G ตัวนี้ใหม่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าต่างๆ คือส่วนที่ผมแนะนำนะครับ ถ้าเป็นไปได้ที่สุดก็คือ ส่วนมากที่จะเข้ามาทำนะฮะที่จะเข้ามาตั้งค่าในตัวนี้กัน ส่วนมากก็แค่จะต้องการเปลี่ยนรหัสนั่นแหละนะครับเท่าที่ผมเจอนะอย่างชื่ออย่างอะไรอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่ค่อยซีเรียสนะฮะแต่ว่าส่วนมากที่เห็นว่าอยากจะเข้ามาตั้งค่าในตัว IP กันก็คือการเปลี่ยน password นั่นเองซึ่งก็เปลี่ยนที่หน้านี้นะครับอยู่แถบล่างสุดนะครับตรงส่วนของ setting นะแล้วมันจะมีหัวข้อ Wi-Fi setting นะครับก็เข้าไปที่ Wi-Fi setting ตรงนี้ นะครับแบบนี้นะครับมันจะมีหน้าให้เราเปลี่ยน password แล้วก็เปลี่ยนชื่อตัว เราเตอร์ของเราได้ก็ประมาณนี้นะครับแต่นี่ผมขอไม่เปลี่ยนนะเดี๋ยวเวลามันทำต่อมันจะได้ใช้ไม่งงนะฮะแล้วก็ตรงนี้มันจะแจ้งสถานะของเวลาเราเข้ามาหน้าตัวนี้จะแจ้งสถานะของตัวมันด้วยนะครับว่าแบตเตอรี่มีเท่าไหร่นะครับเชื่อมต่ออยู่ในระบบอะไรนะครับ LTE ก็คือ 4G นะแล้วก็ความแรงสัญญาณอยู่ตรงนี้นะครับจะบอกว่าตอนนี้ตัวนี้รับสัญญาณความแรงได้เท่าไหร่แล้วก็อินเทอร์เน็ตใช้งานได้ไหมนะครับก็เป็นลูกศรสีเขียวไปกลับแล้วนะครับก็คืออัปโหลดดาวน์โหลดใช้งานได้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับหลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จแล้วเราโอเคก็ให้เรากด apply เข้าไปนะครับเท่านี้เองมันก็จะสามารถ ใช้งานได้ตามค่าที่เราตั้งแล้วนะครับแต่ถ้าเราไม่ต้องการ ยึดค่านี้อะไรเราก็ไม่ต้องกด save นะครับแล้วสามารถปิดตัวเบราว์เซอร์ไปได้เลย นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าแล้วก็ การเริ่มต้นใช้งานเบื้องต้นนะครับโดยที่เดี๋ยวผมจะลองดูไม่รู้ว่าเครื่องนี้มี speed test ไหมนะเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดู โอเคมีนะครับ ตอนนี้อินเทอร์เน็ตใช้งานได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองกด speed test กันดูซิมนี้เป็นซิมที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับความเร็วน่าจะประมาณ20 เมกหรืออะไรยังไงนะฮะประมาณนี้นะไม่เร็วมากนะครับผมไว้ใส่ ในกล่องพวกนี้แหละไว้ test นะครับซื้อมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับไว้ test พวกนี้ลองเชื่อมต่อแล้ว test ดูว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับใช้งานได้แล้วนะครับนี่นะครับความเร็วที่อินเทอร์เน็ตทำง่ายก็คือเนี่ยนะครับมันจะสวิงอยู่ประมาณ 20-30 เมกนะครับ อันนี้คือทดสอบผ่าน Speed Test นะครับซิมเป็นของ AIS นะฮะ ประมาณนี้นะครับก็อัปโหลดดาวน์โหลดสามารถทำงานได้ปกติอันนี้เป็นอัปโหลดนะครับสีม่วงหัวอัปโหลดเร็วนะ อัปโหลดได้30กว่าเมกเลยนะครับแต่ดาวน์โหลด20กว่าเดี๋ยวนี้อัปโหลดค่อนข้างเร็วนะครับก็ตรงส่วนนี้ก็แปรผันไปตามความเร็วซิมที่เราซื้อนะครับสมมุติว่าผมเอาซิมที่แพ็กเกจมันเร็วกว่านี้มันก็จะได้ความเร็วอินเทอร์เน็ตที่เร็วกว่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นแพ็กเกจทั่วๆไปนะครับใช้งานรายปีเอาไว้ลองแค่นี้เองก็ใช้งานได้แบบนี้นั่นเอง นะครับก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนกว่าตัวตอนที่ทำเป็น stick อันนั้นจริงเจตนาที่ทำคลิปนี้คือ มันใช้งานเหมือนกันแหละแต่เนื่องจากว่ามีลูกค้าหลายๆท่านนะครับรวมถึงท่านที่เข้ามาสอบถามในคอมเมนต์นะครับแล้วก็พบเจอปัญหาอะไรบางอย่างนะครับทำให้ผมรู้ว่า ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมอาจจะอธิบายได้ไม่ละเอียดพอนะฮะทำให้ มันก็เลยมีปัญหาตกค้างบางอย่างผมเพิ่งไปย้อนดูนะฮะก็เลยทำเป็นคลิปนี้อีกอันแล้วกันนะครับก็ดูควบคู่ประกอบกันไปนะครับหลักการทำงานมันคล้ายๆกันคือท่านที่มีแบบ stick เนี่ยนะครับ ไม่ต้องหน้าตาแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นแบบ stick หรือแบบไหนนะครับ โดยมาตรฐานแล้วพวก Pocket Wi-Fi เนี่ยจะมีวิธีการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ เหมือนกันหมดนะครับ ก็คือถ้าจะตั้งค่าเปลี่ยน password อะไรก็ต้องเข้าไปที่ IP ซึ่งไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรหน้าตาแบบไหน มันก็จะตั้งแบบนี้แหละนะครับ แล้วก็ ในส่วนของหลักการการใส่ซิม การเลือกใช้ซิมการอะไรก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ในส่วนของราคานะครับ ตัว 4G LTE เนี่ยนะครับ ก็ราคา น่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน 1,000 บาทนะครับ 950 ถึง 1,000 บาทอยู่ประมาณนี้นะครับ ราคาขึ้นขึ้นลงลงตามอัตราค่าแลกเปลี่ยนเงินนะ ก็ลองเลือกหากันดูนะครับ มันจะมีรุ่นที่ล้ำกว่านี้ บางรุ่นตัวนี้เป็นรุ่นธรรมดานะครับ ก็มันเป็นแค่ไฟสถานะแสดงผลแบบนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยขายนะครับ มันก็จะมีแบบที่เป็น LCD นะครับ แล้วก็มีแจ้งผลนู่นนี่นะครับ หรือว่ามีปุ่ม มีจอสี มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า โดยที่สุดแล้วนะครับ มันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เพราะว่าเราจะดูแค่ครั้งแรกครั้งเดียว ครั้งต่อไปเราก็ไม่ค่อยดูแล้วส่วนมากที่เราต้องการรู้คือมันมีแบตไหมนะครับ มันมีสัญญาณหรือเปล่านะครับ มันแค่นี้เองนะครับที่เราต้องรู้ เพราะส่วนมากเราเปิดเสร็จเราก็โยนใส่กระเป๋าไม่ได้มานั่งดูจออยู่แล้วนะครับ ไอการที่มีจอมันผมมองว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่แพงโดยใช้เหตุนะฮะ แล้วก็ กินแบตเตอรี่เพิ่มด้วยนะครับ ในส่วนที่ไม่จำเป็นต้องมีนะครับ แต่ว่าท่านใดที่ชอบอะนะอาจจะมีความรู้เยอะนะครับ สามารถดูค่าดูนู่นดูนี่แล้วก็ ชอบดูนะฮะ ก็สามารถไปเลือกซื้อรุ่นแบบมีจอได้ แต่ผมส่วนมากก็จะขายกันแต่รุ่นนี้นะครับ เพราะว่ามันทำงานง่ายแล้วก็ไม่ซับซ้อนด้วยนะครับ มีปุ่มเดียวเลย เปิดเปิดปิดปิดมีแค่นี้เลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะ อย่าลืมนะครับซิมการ์ดต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ เตือนไว้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อตัวนี้ไปเฉยๆแล้วใช้ได้เลยนะครับ ต้องมีซิมการ์ดแล้วก็ซิมการ์ดต้องมีอินเทอร์เน็ตด้วย ส่วนแพ็กเกจไหนก็แล้วแต่ที่เราสมัครนะฮะ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ จะพูดว่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็เป็นส่วนของการตั้งค่าตรงส่วน IP เนี่ยนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าเปลี่ยน password แล้วจำไม่ได้นะ แนะนำว่าเปลี่ยนแล้วให้จดไว้ด้วยนะครับ แต่ในกรณีที่ที่สุดแล้วถ้าเราลืมมันจริงๆนะฮะ แบบเราจำมันไม่ได้อีกแล้วนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็เราจะไม่สามารถเข้ามาที่ IP ได้ เพราะว่าเราไม่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi กับตัวมันได้นะฮะ ก็ให้ทำการใส่แบตเตอรี่เปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เอาไม้จิ้มฟันนะ จิ้มช่องรีเซ็ตนี้ค้างไว้นะครับ จนไฟมันกระพริบกระพริบนะครับ ก็เป็นอัน รีเซ็ตเรียบร้อยนะครับ มันก็จะถูกรีเซ็ตกลับมาเป็นค่าโรงงานเหมือนที่เราเพิ่งซื้อมานะครับ แค่นี้เองแล้วเราก็มาไล่ตั้งค่าใหม่ password ชื่อ Wi-Fi ชื่อตัวมันต่างๆ จะถูกกลับ ย้อนกลับไปนะครับ เป็นค่าโรงงาน ซึ่งก็จะเป็น 4G MIFI รหัสข้างหลัง แล้วก็รหัสจะเป็น 1 2 3 4 6 7 8 9 0 เหมือนเดิมนั่นเอง นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับ ก็คลิปครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ น่าจะคิดว่าน่าจะครบถ้วนประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้ามันขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ลองแจ้งมาในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำเพิ่มเติมให้นะครับ อยากรู้ส่วนไหนอะไรยังไง อันนี้คือเท่าที่ผมทราบเนี่ย พยายามจะนึกอยู่ว่ามันขาดอะไรไหมนะครับ ก็น่าจะประมาณแถวนี้แหละนะครับ เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยทั่วไปส่วนใหญ่ก็แค่ใส่ซิมแล้วใส่แบตมันใช้งานได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะตั้งค่าเพิ่มเติมก็ประมาณนี้รวมถึงวิธีการแก้ปัญหาการรีเซ็ตอะไรต่างๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็มีตรงนี้นะครับ แต่ว่าตัวอื่นน่ะ ก็มีที่รีเซ็ตเหมือนกันนะครับในพวกไอตัวที่เป็นแบบมีแบตแบบนี้นะครับ เป็น Pocket Wifi แบบนี้ก็ลองหาตำแหน่งแบบมันจะเป็นรูหน้าตาแบบนี้แต่จะอยู่ตรงไหนของแต่ละเครื่องไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองดูนะครับ ใช้เข็มจิ้มซิมหรือไม้จิ้มฟันก็ได้จิ้มค้างไว้ก็เป็นการรีเซ็ตนะครับ ก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนแล้วแหละยังไงก็ เช่นเคยนะครับ ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆนะครับ ก็จะได้รับการประกันและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของช่องทางออนไลน์นะครับ ก็มี Shopee นะครับ น้องๆทีมงานเขาจะลงสินค้าไว้เยอะเลยนะครับ ก็ลองแวะเข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีปัญหาอะไรลองทิ้งไว้ในคอมเมนต์นะครับ ถ้าผมรวมๆได้จำนวนหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเพิ่มเติมให้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ